ก็เหลือแค่สามรางวัลเท่านั้นแล้วนะครับเราจะมาต่อกันเลยนะครับกับรางวัลต่อไป รางวัลศูนย์หน้ายอดเยี่ยมผู้เข้าชิงได้แก่
ยอดประจำฤดูกาลรวมถึงนักเตะ
เปิดเข้าไปกันหนึ่งลูกนี้ธีรศิลป์ตวัดแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์จนได้
โน่แดงดา ให้กับธีรศิลป์ ธีรศิลป์ขยับจังหวะนี้แล้วโอ้โห ยิงง่ายๆครับธีรศิลป์แดงดาครับก็ ยิงง่ายๆครับจังหวะนี้ สามศูนย์นะครับเมืองทองยูไนเต็ด
ขอโทษ
ขวาลูกนี้เรียก ไม่ล้ำหน้าเลยครับจังหวะนี้ ผมสุธีสุขอ่านเข้ามาครับแค่นาทีที่เจ็ดเท่านั้น ของมีโชคเลยครับจังหวะนี้
ต่อขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ได้โมงเลยครับโคเน่เรียบร้อยเลยครับสัมผัสบอลแรกของโคเน่โมเมนโมงเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
ไม่ล้ำหน้าครับโคเน่จะเด็ดขาดพอไหมครับ อ่าสองเท่าครับ สองเท่าครับ ที่นี่มีประตูครับ
ไหลเข้ามาตอนนี้บอลไปอยู่ที่เทพศิรินยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้ต้องบอกว่ายิงได้ดีครับเทพศิรินจังหวะยิงนี่เล็งไปที่สามเหลี่ยมนะครับหนึ่งศูนย์ครับเมืองทองยูไนเต็ด
กองหน้ายอดเยี่ยมแห่งปีนะครับประจำฤดูกาลนี้ของเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ ธีรศิลป์แดงดาครับ บุ๋ยธีรศิลป์แดงดาครับ Striker of the Year ครับ รับรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องมุ้ยกันดีกว่าครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนครับ ทุกคนที่อยู่ในที่เนี้ยก็ ผมว่าศูนย์หน้ามันเป็นที่แบบว่าตำแหน่งที่ดังง่ายที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็ ทุกทุกจังหวะที่ผมได้ยิงอ่ะก็ต้องมีประตูมีกองหลังมีกองกลางคือทุกคนเกี่ยวข้องกับผมหมดก็ขอบคุณมากที่ผมได้รับรางวัลนี้
สุดยอดครับ ขอบคุณนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้ายอดเยี่ยมของเมืองทองยูไนเต็ด
และรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในค่ำคืนนี้ก็คือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมผู้ที่เข้าชิงทั้งหมดได้แก่
ว่าทำไงธีรศิลป์โกเข้ามาคริสเตียนได้ประตูอีกแล้วครับ โอ้โหดันโกเซียก้าครับ โอ้โหลูกนี้
เป็นนาทีที่เจ็ดเท่านั้นครับเป็นประตูที่สอง
กร ยิงไกล โอ้โห สวยงามมากครับดัสกรทองเหลาหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห
ชิปให้กับณัฐพรณัฐพรเว้ยดัสกรยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดัสกรทองเหลาลูกนี้ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการตูต่อหนึ่งแล้วครับสองเกมรวมกันแล้วก็เวลายังเหลืออีกกว่าชั่วโมงนะครับนะครับ
มีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้ รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลได้แก่ ได้แก่ดันโยเซียก้าครับ ขอเรียนเชิญคุณพิทักษ์ทัพทิมผู้จัดการส่วนประชาสัมพันธ์และกิจกรรมพิเศษบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ ขึ้นมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ Player of the Year ครับรางวัลใหญ่ที่สุดของคืนวันนี้ครับ
แม่ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมจริงๆเลยล่ะครับสำหรับดานโยเซียกาที่ฟอร์มในซีซั่นเนี้ยคงเส้นคงวาที่สุด และช่วยทีมได้เสมอในยามคับขันครับ
Again please.
โอเค
พูดไทยพูดไทย speak ไทย
เฮียขอขอบคุณครับทุกคน ที่เป็น number one ตรงนั้นขอบคุณครับทุกคนขอบคุณเนเน่ด้วยขอบคุณโรเบิร์ตด้วยขอบคุณครับ
ตบท้ายนะครับด้วยรางวัลขวัญใจมหาชนแม่รางวัลนี้ไม่ต้องมี วี ที อาร์ ครับเพราะว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วเพราะรางวัลนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวล่ะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องชายของเราคนนี้ครับ
จะเป็นใครเดี๋ยวผมจะประกาศเลยแล้วกันนะครับ นักเตะขวัญใจแฟนบอลยอดเยี่ยมของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ กวินธรรมสัจจานันท์ครับ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์แมทธิวไรลี่ครับ Public Relationship นะครับ โรงเรียนแฮโร่ครับ Public Relation เฉยๆนะครับจากโรงเรียนแฮโร่ครับ เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ มิสเตอร์แมทธิวไรลี่ครับ
สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ ก็ก่อนอื่นอยากจะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนผู้บริหารทีมโรงเรียนวิโสธรแล้วก็ ผู้จัดการทีมทุกคนครับ แล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนที่ที่มีส่วนเกี่ยวกับทีมเมืองทอง แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันเล่นตั้งแต่แมตช์แรกจนมาถึงแมตช์สุดท้ายของวันนี้ครับ ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้ทีมเมืองทองได้แชมป์ครับขอบคุณครับ
แม่ก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนทั้งแม่ยกพ่อยกหรือหนุ่มสาวกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าน้องตอนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly กับทุกคนนะครับทำให้ได้รางวัลนี้ไปครอบครองโดยไร้คู่แข่งครับ คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมาฟังคำอำลาของโคเน่โมฮัมเหม็ดกันนะครับที่ซีซั่นหน้าเขาจะย้ายไปค้าแข้งที่ลีกเบลเยียมแล้วล่ะครับยังไงก็ห้ามพลาดนะจ๊ะ